ค่ะ ไปดูไชยชนกชิดชอบพูดถึงเรื่องของเงินสินบน 40 ล้านบาทที่ไชยชนกนั้นลุกขึ้นพูดในวันแรกๆ คือเป็นวันที่อภิปรายนโยบายของรัฐบาลนายอนุทินเนี่ยนะคะพูดว่า <coughs> ก่อนที่จะมารับตำแหน่ง มีคนเสนอว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฉยๆฉันให้ 40 ล้าน
ให้ 40 ล้าน อืม
ไชยชนกบอกว่าทีนี้ก็มีคนบอกว่าเอ้ยไชยชนก <coughs> ถ้าเธอพูดแบบนี้นะเธอต้องเอา ฉันดูชุดไชยชนกก่อนไชยชนกต้องไม่เอากระเป๋าแปะนะ <laughs> ไชยชนกต้องหยุดแปะไม่แปะสองสีนะ สีเดียวพอ สีใดสีหนึ่งพอเด้อ เขาก็บอกว่าไชยชนกถ้าจะพูดเรื่องนี้เธอต้องเอาพยานหลักฐานมาอย่าดีแต่พูด
อ่า
วันนี้ไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีดีค่ะพูดถึงกรณีเรื่องเงิน40 ล้านบาทนี่แหละบอกว่าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง ถามว่าแจ้งความแล้วหรือยังไชยชนกไม่ตอบนะคะเดินเข้าสู่ห้องประชุมครม.ทันทีแต่มีการตั้งกรรมการค่ะ
อืม คือไอ้เรื่อง40ล้านเนี่ยพี่ปองนิดนึง มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันทำให้ไชยชนกเนี่ยเสียเวลาโดยใช่เหตุ เพราะว่ามันไม่จำเป็นไงพอไปพูดปุ๊บเนี่ยมันพันตัวเองไง
ใช่
มันพันตัวเอง
<coughs> ไชยชนกบอกไปเลยว่าใครให้
เออ
มันมี60 ล้านต่อเดือนจ้าฉันถึงบอกไชยชนกโดนมันดูถูกไชยชนกมากมันให้ไชยชนก40 60 ล้านต่อเดือนจ้า
เออ แล้วบอก ขอเงินพ่อได้เยอะกว่านี้อีก
ไม่ใช่คือแบบว่า เราไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะ
เออ
มันเป็นประเทศข้างบ้านเราอ่ะใครคิดว่าเป็นรัฐมนตรี DE อ่ะเดี๋ยวนี้เขาเรียก DE แล้วเหรอเขาไม่เรียก DES แล้วเหรอ
นี่ E ไม่มี S แล้ว
มันหายไปไหน S หายไปไหนอยู่ดีมันก็หายเนาะเมื่อก่อนต้อง
นี่ E เออ
DES พอฉันอ่าน DE เมื่อก่อน DES ตอนนี้ S หายไปคือไอ้ประเทศข้างบ้านเราเนี่ยมันมีกระทรวง DES นะ
เอ อ
มันให้รัฐมนตรีเดือนละ60 ล้านบาทเธอ
นั่งเฉยๆไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งกับพวกเว็บอะไรต่างๆอ่า
นั่งเฉยๆมันมีหน้าที่ที่จะต้องปราบเว็บปราบสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันมันไม่ทำอะไรเลย
อ่า เขาเรียกค่าไม่ขยันเออ
มันรับเงิน60แล้วมันก็ส่งไปให้เจ้านาย
อ่า
แล้วมันหวังว่างวดหน้าเนี่ยมันจะขึ้นไปเป็นมหาดไทย
เลื่อนขั้น อืม
มันถึงไปซ้อมกินข้าวแถวมหาดไทยอะ
อ่า
คนแถวมหาดไทยต้องกินอะไรอยู่ยังไงอะไรยังไงแถวนั้นจะแบบว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็ไม่ได้เป็นมหาดไทยเธอไม่เห็นเนาะแล้วอันนี้ประเทศสารขันนะ
เออหลังกระทรวงร้านดังเยอะหลังกระทรวง อืม
ไม่เห็นเราตอนปรับครม.ไม่ไปวนเวียนแถวลูกเจ้านายมันวนเวียนไปวนเวียนมายืนประกบกันนะ
อืม
ฉันก็นึกว่ามันเป็นอวัยวะของนายน้อยมันนะ ไอ้นั่นน่ะได้60 ล้านต่อเดือนจริงๆไปถามได้เลยเฮียชูยังรู้เลย
อืม
ฉันจะบอกว่าตายแล้วที่ดูถูกไชยชนกมากเลยนะให้40 ล้านเขาฟ้องพ่อก็พ่อตบบ้องหูเลยนะ
เออ
จริงเพียงแต่ว่าไอ้ของแบบนี้เนี่ย
ถึงว่า
มันเอามาพูดกันไม่ได้ ไชยชนกก็เด็กกับน้องก็แบบไชยชนกก็พูดไปแล้วพอพูดไปแล้วเนี่ยมันจะเอาพยานหลักฐานคนนั้นคนนี้มันไม่ได้
อ่า พูดแล้วก็เข้าทางไงคนบอกอ้าวทำไม คุณต้องไปตามจับไอ้คนที่ แล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นภาระไปกะ
ไชยชนกไม่ต้องไปรับเขาต่อไปที่ไชยชนกก็ จับมันเลย4 เดือนเนี้ยไอ้พวกเว็บพนันน่ะ
เออ
โฆษณาเว็บพนันเพราะฉันนั่งดูหนังแนวตั้งอ่ะละครแนวตั้งอ่ะดูไปสักแป๊บนึงมันจะโฆษณาเลยมีสาวๆมาเต้นติ้ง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 มานี่นะคะมาเล่นเว็บพนันของเรานะคะเล่นแล้วนี่นะคะเราก็จะให้ท่านเท่านั้นเท่านี้นะคะ
เสียแล้วมีรางวัลปลอบใจ 3% ชวนเพื่อนมาได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะ
จ้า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  จ้าใช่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 จับมันเลย มันดูถูกแล้วนะจับมันเลยปราบมันเลยไอ้พวกแก๊งพนันออนไลน์ไอ้คอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกอะไรอ่ะ
เออ สแกมเมอร์
สแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยจับมันเลยจับมันให้เห็นเห็นเลยให้รู้ว่าเราไม่รับตังค์ราชการจับมันเป็นอย่างนี้ ไชยชนกอย่าไปกลัวมันพี่อยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัวใครถ้าหมุนแล้วก็เข้าใหม่นะเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะท้าว่าเอามาเปิดเผยเลยว่าใครโทรหาเธอ เอาเบอร์โทรศัพท์มันมาเลยเอาชื่อแซ่มันมาเลยเอาอะไรมันมาเลยเธอไม่ต้องไปบอกมันหรอกว่าใครโทรหาเธอ เธอทำอย่างเดียวคือทำงานอย่างเดียวเลยเธอจับมันทุกวันเลยจับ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 มึงเนี่ยมึงกล้าที่มึงท้ากูฉันก็จับจับจับเผลอๆไอ้คนที่ท้าเธอเนี่ยแม่งก็เป็นเจ้าของเว็บ
อืม
คนบ้านเราเนี่ยนะมันมีเป็นมันทำเว็บที่เขมรที่ลาวเยอะนะเธอ ถึงได้บอกไงบอกว่ายิงมาสักทีสิฝั่งปอยเปตได้ยิงมาสักทีมันก็เอาคนมาอยู่เต็มไปหมดเลยนะโลกมนุษย์นะ แต่ถามว่าถ้าไม่มีโลกมนุษย์น่ะพี่กล้ายิงไหม ก็ไม่กล้า
เราจะไว้ใช้ประโยชน์เป็นหอสังเกตการณ์
ไม่ต้องเลยนะถ้าผบ.ทร.พูดคำว่าจะใช้ตึกคาสิโนเนี้ยไปเป็น
หอสังเกตการณ์ร่วม
หอสังเกตการร่วมระหว่างไทยกัมพูชาครั้งนี้นะฉันจะไปจังหวัดตราดเลยฉันจะไปยืนรายงานด้วยตัวฉันเองและผบ.ทร.นะจะเกิดอะไรกับท่านนะอย่ามาหาว่าพี่ปองไม่เตือนนะ จะไปหอสังเกตการร่วมอะไรเล่าลื้อเป็นเรือ
มันต้องไปร่วมกับมันแล้ว
ไม่ต้องไปร่วมกับมันลื้อเป็นรื้อลบเป็นลบพวกเราไม่ได้กระหายเลือด แต่พวกเราต้องการจะให้มันจบนี่มันยืดเยื้อมานานกี่สัปดาห์แล้วคะเราใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์อพยพมากี่สัปดาห์แล้วคะ เราจะทำรั้วก็ทำรั้วเราจะรื้อก็ต้องรื้อ แต่มันต้องจบแล้วนะคะถ้าเราไม่ค้าขายกัมพูชาเราตายไหมคะ ถ้าเราไม่มีคนงานเป็นกัมพูชาเราตายไหมคะเราหาทางออกอื่นไม่ได้เหรอคะเรามีซุปเปอร์จีไม่ใช่เหรอคะ หาที่อื่นสิคะไม่มีกัมพูชาเราไม่ตายหรอกค่ะแต่ถ้ามีกัมพูชามาวอลแวร์เราอย่างเงี้ยวันหนึ่งคนของเรามันจะตายเพิ่มอีกนะคะ เข้าใจไว้ด้วย ฉันว่าฉันเหนื่อยมากเลยนะเอาล่ะทุกคนหรือต้องรื้อตัดน้ำตัดไฟยังเลยค่ะยังไม่ตัดน้ำตัดไฟเลยนะคะพระเดชพระคุณลุนช่องค่ะกลัวอะไรคะกลัวมันเล่นบ่อนไม่ได้เหรอคะ กลัวโลกมนุษย์ในนั้นไม่มีน้ำมีไฟใช้เหรอคะที่มันยิงเราโครมโครมโครมแล้วไม่เห็นมันไม่เห็นกลัวเลยว่าเราจะเจ็บจะตายค่ะเราจะขาดอะค่ะ แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงอะคะกลับบ้านกลับช่องกันแล้วหรือยังพี่น้อง กินดีอยู่ดีกันแล้วหรือยังค้าขายริมชายแดนเป็นยังไงหันหลังกลับให้เขมรได้แล้วล่ะมันไม่ได้ซื้ออะไรเราเยอะหรอกมันไปซื้อที่อื่นก็ได้เธอ วันนี้นะคะกรรมาธิการดีจะเรียกไชยชนกออกมาชี้แจงเรื่อง40 ล้านนะคะก็ว่ากันไปไชยชนกจับเลยมันมีทุกวันไชยชนกจับให้เห็นเลยวันนี้